สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนวิธีการติดตั้งวงกบประตูห้องนอนกันค่ะ วงกบวงนี้นะคะก็จะเป็นวงกบ upvc ค่ะ ขนาด 80 คูณ 200 เซนติเมตรนะคะวิธีการติดตั้งของเรานะคะ หลังจากที่เราประกอบวงกบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตั้งบริเวณตำแหน่งที่เราจะทำประตูห้องนอนตรงนี้ค่ะ การติดตั้งวงกบตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีแนวเสาค่ะ เราจะใช้วิธีการตั้งวงกบขึ้น แล้วก็จะเชื่อมเหล็กนะคะ ล็อกเอาไว้ค่ะ ก่อนติดตั้งวงกบของเรานะคะ เราก็จะขึงเชือกนะคะ ตามแนวด้านหน้าที่เราจะทำการก่ออิฐบล็อกค่ะ แล้วก็จะนำวงกบประตูนะคะ มาตั้งตามแนวเชือกที่เราหาตำแหน่งเอาไว้ค่ะ ด้านหน้าของวงกบที่เราตั้งนะคะ จะต้องตรงไม่บิดไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ด้านข้างและก็ด้านหลังนะคะ จะต้องได้ระดับน้ำทุกตำแหน่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเชื่อมเหล็กล็อกค้ำไว้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นระดับน้ำที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ เหล็กที่เราเชื่อมยึดนะคะ ด้านในก็จะมีกรอบเหล็กสำหรับล็อกประตูไว้อีกทีนึงค่ะ เพราะว่ากรอบเหล็กตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ค้ำยันวงกบประตูนะคะขนาดของกรอบเหล็กด้านในนะคะ ก็จะเท่ากับขนาดของประตูห้องนอนค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปขั้นตอนการติดตั้งวงกบประตูของแม่น้องซันคลิปก่อนได้ค่ะ ตอนนี้นะคะช่างก็กำลังเชื่อมเหล็กนะคะสำหรับค้ำแล้วก็ยกตัววงกบให้ลอยสูงขึ้นค่ะ ในกรณีที่เราเทพื้นนะคะไม่เสมอกันค่ะ มันก็จะมีด้านใดด้านหนึ่งที่เอียงลงนะคะ เราก็จะเชื่อมเหล็กค้ำไว้ค่ะข้อดีของวงกบตัวนี้นะคะ ก็จะมีความตรงแม่นยำติดตั้งง่ายกว่าวงกบไม้นะคะก่อนที่จะค้ำยันนะคะ เราก็จะเจาะพื้นปูนค่ะ โดยจะใช้ดอกสว่านนะคะ ขนาดเท่ากับเหล็กที่เราจะตีฝังพุกลงไปค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้ดอกสว่านขนาด2หุนค่ะแล้วก็จะตัดเหล็กนะคะประมาณ1คืบค่ะ2เส้นปักลงไปในรูที่เราเจาะเอาไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะใช้เหล็กนะคะพาดค้ำยันแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเชื่อมล็อกค่ะก่อนที่จะเชื่อมนะคะ เราก็จะต้องตั้งระดับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมค่ะ การทำกรอบประตูด้านในก็ง่ายสะดวกแบบนี้ละค่ะ เราสามารถที่จะใช้ เศษเหล็กนะคะ วางพาดค้ำยัน แล้วก็เชื่อมล็อกสะดวกสบายค่ะ จัดระดับน้ำนะคะให้มั่นใจทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมเพราะว่าถ้าเกิด เชื่อมไปแล้วก็จะแก้ไขยากค่ะ ส่วนในกรณีที่เราติดตั้งวงกบประตูนะคะ ที่มีเสา ทั้งฝั่งซ้ายขวานะคะ เราสามารถที่จะนำเหล็กนะคะ ที่มีความยาวพาดตามแนวเสาค่ะ แล้วก็นำวงกบประตูนะคะ ไปติดตั้ง ก็จะง่ายกว่านี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ไม่มีเหล็กไม่มีที่ยึดนะคะ เราก็จะต้องใช้วิธีการนำเหล็กนะคะ มาค้ำแบบนี้ค่ะ การติดตั้งวงกบประตูนะคะ ก็ไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัวค่ะ เราสามารถ พลิกแพลงไปตามสถานการณ์นะคะ แต่ขอให้วงกบประตูนะคะ ได้น้ำแล้วก็ทำการเปิดปิดประตูได้ค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งประตูเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราติดตั้งวงกบประตูเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะทำการก่ออิฐบล็อกนะคะขนาบซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะทำการฉาบปูนค่ะด้านหลังของวงกบประตูนะคะ เราก็จะต้องทำการเททับหลังทุกครั้งค่ะ สำหรับขั้นตอนการติดตั้งวงกบประตูก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ